วันที่ สิบแปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทภานุมาศบุญรักษ์ พลตำรวจตรีพัชนะนึชนาถ พลตำรวจตรีทรงโปรดศิริสุขะ พร้อมชุดสืบสวน สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกาญจนบุรีบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสืบสวนขบวนการขนต่างด้าว พบรถยนต์ตู้ต้องสงสัยโตโยต้าสีขาวทะเบียนกทมโดยได้ติดตามกระทั่งสกัดจับได้บริเวณริมถนนหมายเลข สามสองสาม ตำบลลาดย่า อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี พบนายวชิรศักดิ์อายุ สี่สิบ ปี สัญชาติไทยผู้ขับขี่และตรวจสอบพบกลุ่มคนลักษณะเป็นคนต่างด้าวจำนวนมากอัดแน่นในห้องโดยสาร โดยตรวจสอบแล้วไม่มีเอกสารแสดงตนต่อเจ้าหน้าที่ในการว่าเป็นบุคคลสัญชาติเมียนมาทั้งหมด สี่สิบแปด ราย ชาย ยี่สิบหก หญิง สิบเจ็ด และมีผู้ติดตาม ห้า รายผู้ถูกจับให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาจึงได้นำตัวมายังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อทำการบันทึกจับกุมและนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ลาดย่าเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณภาพข่าว ประชาสัมพันธ์สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง